สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ อุกฤษฏ์ ทรัพย์มีนะฮะ วันนี้ผม จะพาพี่น้องทุกท่านมาดูไอ้ต้นมะพร้าวบอนไซผมต้นหนึ่ง นะครับ ที่เลี้ยงเขาไว้ แต่ที่ ผมสังเกตเห็น ต้นนี้นะฮะมันมีความผิดปกติ นะครับ ผิดปกติคือ ใบกาบเขาแห้งลงไป อันนี้ก็แห้ง นี่ก็แห้ง แห้ง แห้ง นะครับ ใบทางก็มีความรู้สึกว่าแคะแคะแกนแกน ยอดน้องตรงนี้ก็เหมือนกับคงที่ นานเกิน ไม่เจริญเติบโต ระบบรากเขามีปัญหาไหม นะครับ หรือ อาจจะมีปัญหาเรื่องเชื้อรา หน่อเน่าหรือเปล่า บีบโคนหน่อดูแล้วก็ไม่อ่อนนุ่มนิ่มนะฮะ ก็ยังแข็ง มาดูกันดีกว่าครับว่ามันเป็นอะไร ระบบรากมีปัญหาไหม ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวลื้อดูอีกที <coughs> แกะออก คือต้นนี้ผมเคย เคยยกรากเขาไว้แล้ว นะครับ ก็เอา ขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ประคอง ดินก็มีความชุ่มชื้นนะครับ ดินก็มีความชุ่มชื้นดี หรือว่ารากเน่า หรือยังไง อ่า จริงด้วยครับ มีหนึ่งรากเน่า สองราก สองรากสองเส้น อ่า ผมแล้ว ผมเจอแล้ว เจอสาเหตุแล้วครับพี่น้อง รากเขาติดเชื้อรา นะครับ รากเน่า เดี๋ยวผมตัดให้ดู นะครับ แป๊บ ว่าแล้วทำไม อาการแปลกๆนะครับรากเส้นนี้ เส้นนี้นะครับ เน่าเดี๋ยวตัดให้ดูเลย ชึบ เส้นไหนอีก เส้นนี้ก่อนสองเส้นที่เห็นเบื้องต้น อ่า นอนนี้แหละ อยู่ไหม ดึงออกมาเลยครับ นี่ไง พี่น้องครับ รากมีปัญหา นะครับ นี่ รากมะพร้าวจะเป็นในลักษณะ เหมือน หลอดกาแฟนะครับ เนี่ย หนึ่งเส้น เส้นที่สอง นี่ เหมือนกันเลยครับ รากเน่า ติดเชื้อรา เนี่ยครับ ว่าแล้วทำไมเป็นอย่างนี้โอ้สามเส้นเลย นี่ นี่ด้วย มีอีกไหม คือถ้ารากเขายังโอเคดีอยู่เนี่ยมันจะแข็งๆนะครับ อ่าที่เหลือ สี่ห้าเส้นนี้แข็งแรงดีอยู่ อืม เอาแบบนี้ดีกว่า เดี๋ยวตัดราก ตัดรากเก่า เนี่ยรากที่ สองเส้นสามเส้นที่ตัดออกที่เชื้อรา เดี๋ยวแก้งานเลยดีกว่า นะเดี๋ยวผมขอเวลาดึงเขาออกมานิดนึงนะครับ ดึงเลยก็ได้ครับ ไม่ต้องเสียเวลา อืม ต้นนี้ผมเคยเปลี่ยนดินเขาไปแล้วทีนึงนะครับ ที่เคยลงมาให้ดู แต่พอหลังจากเปลี่ยนดินไปแล้วเนี่ยสังเกต การเปลี่ยนแปลงมันไม่โอเคเท่าไหร่ เนี่ยครับ รากเส้นนี้มีปัญหาเส้นนี้มีปัญหา เห็นไหมครับ เส้นนี้มีปัญหา เดี๋ยวแก้งานตรงนี้ก่อน นะครับพี่น้อง หรืออาจจะ ผมอาจจะเปิด กะลาเขาออกเลยก็ได้เปิดเนี่ยไอ้ กาบมะพร้าวตรงนี้ออกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยงต่อ พี่น้องทุกท่านครับหลังจากที่ผม นะครับเอากาบมะพร้าวออกจากบริเวณกะลาเขาเรียบร้อย นะครับแงะไปแงะมา ได้ดังนี้ครับ <laughs> กะลาหลุดเลย สังเกตนะครับพี่น้อง เนี่ย เปื่อยยันขั้ว นะครับ เชื้อรา เล่นงานไปแล้ว กะลาหลุดไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต่อกะลาได้ นะครับ เรื่องราวแบ่งปันนี้ นะครับ อาจจะยาวนิดนึงนะครับพี่น้องทุกท่าน คือผมอยาก นำเสนอ นะครับในมุม ของการแก้ไขปัญหา นะครับสังเกตตรงนี้ นะครับ เปื่อยผุไปแล้ว ไม่แน่ใจว่าเชื้อราจะเข้าหรือเปล่าเดี๋ยวลอง ปาดเข้าดู ครับปาดออก เนี่ย อาจจะมีเสียงก้องแก้งก้องแก้ง ดังรบกวนนะครับพี่น้องทุกท่านเนื่องจากว่า หลังบ้านเขามี การ โครงการก่อสร้างอยู่ เนี่ยครับนี่ก็คือเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เป็นโคนต้นเขาแหละที่เป็นขั้วตั้งแต่เริ่มต้น นะครับ โอ้มีมดเข้าไปด้วย ตายไหมเนาะ อ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน ถ้าลดน้ำในน้ำเข้านะเนี่ย จุดนี้ เอ่อ รากสองรากนะครับที่มันเน่าผมก็จัดการตัดออกแล้ว รากนี้เดิมเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ นะครับตัดออกมิดเลย ไอ้รากนี้ มันก็อยู่ประมาณลักษณะแบบนี้ คือ พุ่มกะลาเดิมอยู่เห็นรอยกะลานะฮะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ เน่าตัดออก จุดนี้ก็จะแต่งออกอีกนิดนึง เดี๋ยวมีดบาด เนี่ยครับ เน่ามาถึงนี่เลย หลังจากที่ผมตัดรากที่เหลือเขาออกนะครับ เนื่องจากว่าผมตรวจสอบแล้วมัน มีปัญหา รากเน่านะครับ เนี่ยพี่น้อง นะครับ เน่าไปหมดแล้ว ไอ้นี่ที่ ตัดออกนะครับ บีบดูแล้วนี่ก็มีปัญหาครับ ตัดทิ้งไปเลย อันนี้ก็เหมือนกัน คือรากเน่า หลังจากที่ผมตัดไปนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะเหลือประมาณ สามนิ้วนะครับ ราก ความยาว ที่เห็น นะครับ ส้มๆตรงนี้เป็น น้ำยาเร่งเปลือก นะครับ ของที่ใช้ทาไม้ทำบอนไซ นะครับ เป็นลักษณะ คล้ายกาวซิลิโคน จุดนี้นะครับ ผมก็มาแปะ นะเพื่อป้องกัน น้ำเข้า นะครับ เข้าไปทำลายให้มีปัญหา หัวยังแข็งอยู่นะครับ เนี่ย ยังไม่นิ่มยังไม่นุ่ม นะก็ภาวนาว่า โคนเนี้ยไม่มีปัญหา ไอ้กาวที่ว่านี่ก็เนี่ยครับ <coughs> ผมซื้อมาเอาไว้ทาไม้ที่ทำบอนไซ นะก็เลยลองเอามา ปิด จุด ที่เราตัดออกเพื่อป้องกัน น้ำเข้าหรือเชื้อรานะครับ เข้าไปที่แผลที่ตัดออก นะครับ ส่วนกะลาตรงนี้ ลำดับต่อไป มาว่ากันด้วยเรื่องของการต่อกะลา ในภายหน้า เดี๋ยวตรงนี้ผมก็จะต้องเอากาบพวกนี้ออก นะครับ ตัดออกทิ้งไปเลย แล้วก็จัดลงกระถางปลูก นะครับบำรุง ราก เร่งรากกระตุ้นเขาอีกทีหนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่า รอดหรือไม่รอดก็ยังไม่รู้ครับสำหรับ มะพร้าวบอนไซ ในเรื่องของการแก้ปัญหารากเน่า ต้นนี้ นะครับ พี่น้องทุกท่าน เดี๋ยวติดตามกันในลำดับต่อไปครับ ขอบคุณครับพี่น้องทุกท่าน สวัสดีครับ